ครับสวัสดีครับเพื่อนสมาชิก ทุกท่านทุกคน งวดที่แล้ว เราคำนวณ หลักหน่วยผิดพลาดไป เลขมันออก สองศูนย์สอง สองศูนย์สองแล้วมาออก สี่สี่หก เราก็ใช้สองศูนย์สองปกติ มันหลักร้อยนี่มัน ถ้าเป็นเลขแปดเราก็ใส่สองแทนเลขสองคงที่ ถ้าเป็นเลขสี่เราก็ใส่เลขสองแทนแต่พอดีมันเป็นเลขสอง สองศูนย์สองเราก็ไม่ต้องใส่อะไรแทนเลย <laughs> เอาตัวของมันเลย พอดีเราคาดเดาว่า มันจะมา เลขสองขึ้นสามแต้มจะมาเป็นเลขห้า เนี่ย เป็นลักษณะตัวนี้ คิดว่ามันจะมาเลขห้าเราก็เลย เอาสองศูนย์สองบวกด้วยสามสี่ศูนย์ ก็จะลงด้วยหลักหน่วยเลขห้า สองศูนย์สองบวกด้วยสามสี่ศูนย์สองบวกศูนย์ก็ได้สอง ศูนย์บวกสี่ก็ได้สี่ สองบวกสามก็ได้ห้า ต่อไปก็บวกตัวข้างๆของมันเองเนี่ยห้าบวกสี่ ก็ได้เก้า สี่บวกสองก็ได้หก เก้าบวกหกก็ได้สิบห้า ตัวนี้คือหลักสิบ หลักสิบหลักสิบมีห้าตัวหนึ่งสองสามสี่ห้านี่คือหลักหน่วย แล้วก็ใส่เข้าไป ห้าเก้า ห้าห้าแก้ไขห้าห้า คือตัวนี้ สี่ห้าคือตัวนี้ไอตัวที่มันออกอ่ะ สี่หกเราคำนวณเราผิดไป ความจริงหลักสิบเข้า สี่ห้าสองห้า ก็เก้าห้า หกห้า ปรากฏว่าผิดไป ที่แท้มันมาเข้าเราคำนวณหลักหน่วยผิดไปมันมาเข้าเลขหกนะครับเนี่ยเลขหก เราก็ลงสองศูนย์สองบวกอะไรให้มันลง หลักหน่วยเลขหก ตัวนี้ตัวตัวอย่างตัวนี้สามสี่ศูนย์นี่คือสูตรของมันเริ่มต้นสามสี่ศูนย์มาลงเลขห้า ต่อไปเลข ถ้าเราจะให้มันลง หลักหน่วยตัวไหนก็บวกเพิ่มตัวนี้ไป สามสี่ศูนย์สามสี่หนึ่งสามสี่สองไป อันนี้เลขห้ามาสามสี่ศูนย์เนี่ยแล้วเราก็ต้องเป็นสามสี่หนึ่งถึงจะลงเลขหก ยกตัวอย่างสองศูนย์สอง บวกได้สามสี่หนึ่ง ก็สองบวกหนึ่งเป็นสาม ศูนย์บวกสี่เป็นสี่ สองบวกสามเป็นห้า บวกตัวข้างๆของมันเอง ห้าสี่เก้าสี่สามเจ็ด เก้าบวกเจ็ดเป็นหก ทีนี้ก็จะเอา ห้าหก สี่หก ตัวที่มันเข้า แล้วก็สามหก เก้าหก เจ็ดหก เยอะสุดมันมีถ้าเราคำนวณหลัก เราคำนวณกะคาดเดาหลักหน่วยถูกมันก็จะมีอยู่สูงสุดมีอยู่แค่ห้าชุดแค่นั้นแหละหนึ่งสองสามสี่ห้า บางสูตรบาง งวดมันก็มีอยู่สามตัวอย่างตัวเนี้ยเนี่ย เลขมาออกสี่เจ็ดแปดเราเอาเลขสองแทนหลักร้อย สี่เจ็ดแปดบวกอะไรให้มันลง เลขสองที่มันออกอ่ะ ก็บวกได้สามสี่เจ็ด แปดเจ็ดสองสองแปดสิบหกก็เป็นเป็นห้า เจ็ดสี่เป็นสิบเอ็ด สองสามเป็นห้าห้าหนึ่งเป็นหก หนึ่งห้าก็เป็นหก หกหกก็เป็นสิบสองก็จะได้หลักหน่วยเป็นเลขสองก็คือตัวนี้ ได้หลักหน่วยเป็นเลขสองคือมันออกแปดหนึ่งสองเนี่ย ทีนี้ก็มาจับคู่ก่อนจะได้ห้าสอง หนึ่งสองตัวนี้มีแล้ว ห้าสองแล้ว แล้วก็หกสองตัวนี้ก็หกตัวนี้ก็หกหกสองคือตัวเดียวเลย ถ้าถ้ามาตัวนี้ก็คอยยังชั่วนะมีแค่สามชุดปรากฏว่าออก แปดหนึ่งสอง ปรากฏว่าเข้าแปดหนึ่งสอง แปดหนึ่งสองนี่ก็เหมือนกัน ก็ไล่มา ทีนี้เข้าสามตัวเลย แปดหนึ่งสองมาออกหนึ่งมาออก เจ็ดแปดมาออกหนึ่งสองที่เขาศูนย์ สองศูนย์สองเลย แต่ส่วนมากตัวนี้มันมันคอยจะเป็นหลักร้อยนะ มันคอยจะเป็นหลักร้อยหลายหลายชุดละคอยจะเป็นหลักร้อย ตัวนี้จะเป็นหลักสิบตัวนี้จะเป็นหลักสิบ ส่วนมากจะเข้าสองตัวเนี่ยสองตัวสามตัวเนี่ยหลักสิบ ตัวนี้ นานๆจะมาทีหนึ่งมาเหมือนกัน แต่ไม่บ่อยนัก ก็ได้ศูนย์สอง ตัวนี้ก็เข้าไปอ่ะ เดี๋ยวผมจะมีสูตร สูตรบวกมาให้อีกชุดหนึ่งอ่ะมาดูคำเตือนก่อนก่อนที่จะไปดูสูตรบวก <coughs> ตัวเลขเป็นการคิดคำนวณจากสถิติเลขที่ออกไปแล้ว เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับทางช่องไม่แนะนำให้ซื้อสลากที่ผิดกฎหมายนะครับ ตัวเลขคือความน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ว่าจะมาในงวดนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย จากช่องเวียงแก่น Channel นะครับ <coughs> ขออภัยครับไปดูเลย ไปดู สรุปให้แล้ว สรุปให้แล้วนะ มันออกสี่สี่หกเราก็ใช้ เลขสองเนี่ยเลขสองคงที่แทนหลักร้อยก็เป็นสองสี่หก สองสี่หกทีนี้ หลักหน่วยเลขหกงวดนี้ถ้าขึ้นสามแต้มก็จะเป็นเลขเก้าแล้วก็บวกด้วยสามสี่สอง บวกสามสี่สองสอง สองบวกหกก็ได้แปดสี่บวกสี่ก็ได้แปด สามบวกสองก็ได้ห้า ห้ากับแปดก็เป็นเลขสามสิบสามสองแปดสิบหกเป็นเลขหกสามบวกหกเป็นเก้าก็คือจะได้หลักหน่วยเลขเก้าคาดคิด คาดเดาว่ามันจะมาเลขเก้า งวดวันที่หนึ่งพยหกหกนะครับหลักสิบ ก็จะมีหนึ่งสองสามสี่ห้ามีห้าตัวชุดนี้ก็มีห้าตัวอยู่ ดูมันซ้ำกันตรงไหนไหมเออมีสี่ชุดนะชุดนี้มีสี่ชุด พอมีเลขแปดสองตัวหลักสิบ เราก็จะเอาห้าเก้า ตัวนี้ แล้วก็แปดเก้าตัวนี้ สามเก้าคือตัวนี้หกเก้าคือตัวนี้ มีสี่ชุด นะครับ เลขเก้านี่คือชอบ ชัวร์เอามาจากไหนเลขเก้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดู เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเอามาจากไหนเลขเก้า เอ๊ะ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  เอาไว้ตรงไหนเออนี่ตรงนี้นี่เอง ว่าผมเอาเลขเก้ามาจากไหน ก็คือตัวนี้ สูตรอาจารย์ ใน YouTube อาจารย์ผู้หญิงคนหนึ่ง เราให้เลขเด่นมา ผมพอดีผมได้จดเอาไว้ ก็ลืมชื่อไปวันหลังถ้า ถ้าเจอ อาจารย์ผู้หญิง ถ้าเจอ อาจารย์ที่เอาหลักหน่วยบวกสามแล้วก็เลื่อนไปห้าเลื่อนเลื่อนไปสามแต้มนะ เดี๋ยววันหลังถ้าผมเจอผมจะ เอาชื่อมาลง ให้เขา แชร์ให้อาจารย์นะ ให้อาจารย์ผู้หญิงท่านหนึ่งใน YouTube นะวันหลังผมขออนุญาตนะครับขออนุญาตอาจารย์ผู้หญิงจำชื่อไม่ได้นะครับ วันหลังถ้าเจอก็จะแชร์ให้ครับ เจ็ดแปดสอง แกให้เอาสองบวกสาม ก็เป็นห้าเดินไปสามแต้ม ห้าหกเจ็ด ปรากฏว่าเลขมันออกสี่เจ็ดแปดตัวเนี้ยปรากฏว่าเข้าหลักหน่วย หลักสิบอันนี้มันมันมันไม่มีหลักหน่วยหลักแลนนะคือมันตั้งแต่หลัก หน่วยสิบร้อยมันคือมันมาได้ทุกหลัก สี่เจ็ดแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด ก็คือหนึ่งสองสาม ปรากฏว่าเลขออกแปดหนึ่งสองก็เข้าสองตัว เข้าทั้งสิบทั้งหน่วยนะครับนะ ต่อมาเอาเลขสองบวกสามก็ได้ห้าหกเจ็ด ปรากฏว่าเลขออกงวดที่แล้วเนี่ย สองศูนย์สองปรากฏไม่เข้านะไม่เข้าสักตัวผิด พอมางวดงวดนี้มันเข้านะ งวดสองศูนย์สองออกสี่สี่หกสองศูนย์สองสองบวกสามก็ได้ห้า ก็เลื่อนไปเลื่อนไปสามแต้มนะเลื่อนไปสองแต้มนะสามแต้ม ได้ห้าก็หกเจ็ด ปรากฏว่า มันเข้าหลักหน่วยนะครับเลขหก เข้าหลักหน่วยเลขหกเนี่ยผมก็เลย ผมก็เลยเอา สูตรอาจารย์นี่มาบวก มาคิดคำนวณกับ ไอ้ตัวเลขของเรา สี่สี่หกหกบวกสาม ก็เท่ากับเก้า ศูนย์หนึ่ง เลขหกถ้าขึ้นสามแต้มก็จะเป็นเก้าถ้าขึ้นสี่แต้มก็จะเป็นศูนย์ คือสิบ ถ้าขึ้นห้าแต้มก็ ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด แต่มันมาได้ทั้งร้อยทั้งสิบทั้งหน่วยนะแต่ แต่ผมมาคิดว่าเออหกก็ขึ้นสามแต้มก็เป็นเก้าคิดว่าคงจะมาตัวนี้ ก็เลย มันจะมีเก้าศูนย์หนึ่งเลขเด่น ของอาจารย์ผู้หญิงท่านเนี้ย ผมก็เลยว่าอ่ะถ้าลงเลขเก้า ถ้าลงเลขเก้าก็คือตัวนี้ ถ้าลงเลขเก้าตัวนี้ เก้า ลงเลขศูนย์ตัวนี้ ถ้าลงลงเลขหนึ่งก็ตัวนี้ เก้าศูนย์หนึ่งผมก็เลยมาทำ มาทำสูตร ของเวียงแก่น Channel อ่ะ ก็เลยทำสูตรของเวียงแก่น Channel ดู ถ้ามาเก้า ก็จะได้ห้าเก้าแปดเก้าสามเก้าหกเก้า จะมาไหมเนี่ยสูตรที่เมื่อกี้ สูตรที่ให้เมื่อกี้ ทำมาศูนย์ห้าศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์สามศูนย์เจ็ดศูนย์เนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้า หลักสิบห้าตัว ถ้ามาเลขหนึ่งล่ะ เลขหนึ่งก็มีห้าตัวเหมือนกันหนึ่งสองสามสี่ห้า ก็ตามนี้ สูตรอาจารย์ผู้หญิง ท่านหนึ่งบวกสูตรเวียงแก่น Channel นะครับนี่คือคือคือผม ว่ามันน่าจะมาตัวนี้แหละ นะครับเนาะ เอากี่นาทีแล้วสิบสองนาทีเดี๋ยวผมจะมีสูตรอีก ตัวนี้เข้า งวดที่แล้วงวดที่แล้วมาเข้าทั้งบนทั้งล่างแต่มันเยอะหน่อยนะ มันเข้าทั้งบนทั้งล่างเลย สูตรใหม่ตัวบวกใหม่อ่ะ เพื่อที่จะแคปหน้าจอไว้ก็ตามใจ นี่ก็คือ นี่คือบวกนะ นี่ก็คือบวกคือง่ายๆเลยเอาอย่างนี้ ผมจะให้ดู มันมองไม่ค่อยชัดเอาเอาตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้มันมองชัดเจนดี เออ ตัวนี้มันมองชัดเจนดี เลขมันออกเจ็ดเอางี้ก็แล้วกัน เลขมันออกสองศูนย์สอง สองศูนย์สองคล้ายๆเงี้ยสองศูนย์สอง เอาศูนย์สองก็แล้วก่อนก็แล้วกันนะมันเป็นเลขสองตัวศูนย์สองศูนย์สองก็เอาศูนย์นี่ไปบวกหลักสิบบน ศูนย์บวกเก้าก็เป็นเก้า คือตัวนี้เลย เพราะมันเป็นศูนย์ ก็คือไม่ต้องบวกอะไรแล้วคือเอาตัวของมันเนี่ยก็เป็นเก้าสี่สามสองเจ็ดศูนย์ ปรากฏว่าเลขมันออกเลขหกก็คือเลขคือคือตัวนี้พอเป็นเลขศูนย์บวกอะไรก็ได้ในตัวนั้น เลขสิบได้มาแล้วนะ คือสี่ ต่อไปก็หลักหน่วยเลขสอง เลขสองตัวนี้นะ <coughs> บวกตัวนี้ สองบวกศูนย์ได้สองสองบวกสี่ ได้หกปรากฏว่าเข้าตัวนี้ ได้สี่หก พอสอง สองบวกสี่สี่หก สองบวกหกก็เป็นแปดสองบวกเก้าก็เป็นหนึ่งสิบเอ็ด สองบวกสามก็เป็นห้าสองบวกห้าก็เป็นแปด คือคือแบบแบบนี้ง่ายๆตัวล่างก็เหมือนกัน เป็นสูตรบวกนะครับเนี่ยไม่ใช่เอาตัวนี้ไปเล่นเลยไม่ได้นะ เป็นสูตรบวก แคปหน้าจอไว้ก็ได้เหมือนกัน ทำเหมือนกัน เข้าข้างบนก็เข้าข้างล่างก็เข้านะ ข้างล่างมันเลขมันออกหกหกใช่ไหมครับ เลขมันออกหกหกก็ลองดู จากหกหกมามันก็ออกสี่สี่ หกบวกอะไรเป็นสี่หกบวกสองเป็นแปดหกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด หกบวกสามเป็นเก้าหกบวกแปดเป็นสี่เนี่ยมาเข้าตัวนี้เองหกบวกแปด ต่อไปหกอีก หกบวกอะไรมันเป็นสี่ก็หกบวกแปดเหมือนเดิมอ่ะหลักหน่วย เข้าทั้งบนเข้าทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้ เพื่อนๆก็ลองทำดู เพื่อนๆก็ลองทำดูสิบห้า สิบหกนาทีแล้ว ขอบคุณมากครับเพื่อนสมาชิกที่ ที่กดติดตาม ผมเห็นเพื่อนสมาชิกกดติดตาม ถึงถึงจะไม่มาก ยังผมยัง ผมยังไม่ได้ ค่าโฆษณาอะไรอะไรเลยเพราะว่าคนติดตามมันไม่ค่อยมีหรอกเลข เลขมันเยอะ แต่มันก็เข้าเหมือนกัน แต่เราก็คาดเดาหลักหน่วยผิดไป สูตรนี้ สูตรนี้เป็นสูตรระยะยาวนะครับเนี่ยสูตรระยะยาวนะ ใช้ได้ตลอดเลย แต่ไม่เยอะหน่อย มีหกตัว หกหกสามสิบหกแบบพบกันหมดก็คือหกหกสามสี่หกสามสี่หกชุด ถ้าเราจะเอายี่สิบห้าชุดก็ตัดสองตัวนี้ออกไป เอาแค่ห้าชุดแค่นี้หนึ่งสองสามสี่ห้าแค่นี้พอ ถ้าถ้าจะเอาสี่ชุด ก็ตัดออกไปห้าชุดตัดไป แต่โอกาสพลาดมันมีเยอะ เนี่ยโอกาสถึงมันจะเยอะโอกาสมันเข้ามันมีเยอะ ขอบคุณมากครับเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามห้องเวียงแก่น Channel ขอบคุณมากจริงๆเลยที่กดติดตาม ผมก็ยังไม่ได้เลยค่าโฆษณาผมยังไม่ได้ เพราะว่า มัน ไม่ถึง มัน เงินมันเข้าแค่สองสามร้อยบาทเอง ต้องครบหนึ่ง ต้องครบหนึ่งร้อยดอลลาร์ ใช่ครบครบสิบดอลลาร์ อ่าเขาถึงจะมีไอ้ จดหมายแจ้งมาครบหนึ่งร้อยดอลลาร์ก็ถึงจะได้เงิน นี่ ประมาณสามสี่พันบาทอ่ะ สี่พันห้าพันบาทสามสี่พันบาทอ่ะหกร้อยดอลลาร์ ผมมีแค่เงินมีแค่สองสามร้อยบาทตอนนั้นก็มีสามสี่ร้อยบาทละเดี๋ยวนี้มันลดลงลดลง ก็เหลือ เหลืออยู่สองจุดเท่าไหร่นะ สองร้อยกว่าบาทเอง ขอบคุณมากครับเพื่อนสมาชิกที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ นะครับ จากช่องเวียงแก่น Channel